สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทีค่อยบอกตอนไหนซีครับ อี พี นี้นะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยว ผมจะมาพูดถึงประเด็นเมื่อคืนนี้หน่อยนะครับถึงไอ้ ผู้จัดการนิติหมู่บ้านคนหนึ่งที่ใส่แว่นนะครับหรือไอ้ประกอบในนิทานที่ดาวอังคารเรื่องนี้ เอฟ ซี ครับ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย ประกอบมาฟังนะครับ การที่ channel แต่ละ channel ออกมานั่งพูด นะครับไม่ได้เกี่ยวกับลุงช่างกับป้าเป็นผักเปิดไฟเขียว นะครับเราเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เราก็ต้องฟังนะครับว่าสิ่งที่เขาสองคนออกมาพูดถึงแต่ละ channel channel ที่ออกไปเนี่ย เราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะมันมีแนวโน้มที่จะเป็นจริงไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นฝากถึงไอ้ปลากรอบนะครับ เราเป็น YouTube เราสามารถวิเคราะห์อะไรได้ลุงป้าไม่สามารถที่จะไป ห้ามหรือไปสั่งใครได้ นะครับ มึงอย่ามาคิดมโนอย่าไปใส่ร้ายคนอื่นเขาโดยที่ไม่มี หลักฐานอะไร เราเป็นยูทูบเบอร์นะครับเราสามารถวิเคราะห์แล้วก็คิด คำนวณตามที่ป้าเป็นผักพูดหรือ ช่างใหญ่พูดเราไม่ได้ไปซ้ำเติมใคร อย่างหนุมานเราก็ไม่เคยไปซ้ำเติมแต่หลักฐานมันโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เหมือนกับที่มึงโดนประกอบ เรื่องเงินต่างๆที่ต่างๆที่มึงไปหลอกลวง เอฟ ซี มา หรือหมายศาลของมึงสามหมายที่มึงโดนอยู่ คนแบบนี้นะครับ เราควรที่จะยกย่องเราควรที่จะต้อง save ไหมครับ คนดีครับเราต้อง save แต่คนระยำตำบอลอย่างแก๊งพวกมึงนี่ใครต้อง save ครับใครจะไป save มึงครับและไม่มีใครมาสั่งไฟคงไฟเขียวนะครับ ในโค้ชในกรณีของอีขมกับอีจุก เอฟ ซี เขามีสมอง ทุกช่องมีสมองคิดวิเคราะห์ ว่า มันจะออกมารูปแบบไหนมันจะออกมายังไง ทุกคนมีสิทธิ์พูดครับ นะครับทุกคนมีสิทธิ์พูด นะครับ ก่อนที่มึงจะมานั่งติเตียนคนอื่น ผู้นำทีพีเนี่ยนายแว่นมึงฟังกูนะแว่น มึงกรุณาไปเคลียร์เรื่องข้อกฎหมายเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของมึงก่อน ทุกวันนี้ก็อยู่แบบหลบหลบซ่อนๆหนีตำรวจหนีหมาย มึงคิดว่าชีวิตที่เป็นทุกวันนี้มีมีความสุขเหรอไอ้แว่น นะครับ อย่าพลาดนะแว่น วันใดที่มึงพลาดมึงจะเห็นช่อง YouTube นาทีค่อยบอกเจ้าแล้วอยู่ต่อหน้ามึงในวันที่มึงถูกจับกลุ่มมึงจำคำกูไว้ วันไหนก็ตามที่มึงถูกจับกลุ่มมึงจะเห็นช่องข่าวนาทีค่อยบอกเจ้าแล้ว ไลฟ์สด เปิดโปงแฉพฤติกรรมมึงหน้าโรงพักหรือหน้าศาลมึงเจอกูแน่นอน มึงไม่ต้องกลัวนะแว่น ไม่เคยลืม แว่นก็วิพากษ์วิจารณ์ของแว่นไป อย่ามาชี้นำว่าข่าวไฟเขียว อย่ามาชี้นำว่าข่าวอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วสิ่งที่แว่นทนพฤติกรรมไม่ได้คือแว่นบอกว่าแว่นทนพฤติกรรมของข่าวสองคนไม่ได้แว่นต้องกลับมาดูพฤติกรรมของแว่นก่อนว่าแว่นอยู่ร่วมกับผู้คนได้ไหม คดีฉ้อโกง ปลอมแปลงเอกสาร เอาเงินโครงการหมู่บ้านมาใช้ โดยปลอมลายเซ็น ขึ้นธนาคารเป็นว่าเล่น แบบนี้ครับ ตั้งแต่คุณถูกเพจออกมาแฉ คุณก็ ไม่กล้าสู้หน้า ไม่ขึ้นไลฟ์สด สามสี่ วัน รับตัวเองไม่ได้ต้องถอยออกไปจาก ที พี โดยอัตโนมัติ แต่วันนี้กลับมาอ้างว่า ไอ้แว่นอ้างว่า ผม ทนพฤติกรรมของ หัวหน้า ที พี ทั้งสองคนไม่ได้ ไปคิดใหม่แว่น มึงไปคิดใหม่ ที่มึงอยู่กับ ที พี ไม่ได้เพราะมึงเป็นคนไม่ดี มึงมึงอย่ามาใส่ร้ายเขาว่ามึงกดดันที่เห็นเขาสองคนเป็นอย่างนั้นผมรับไม่ได้ ผมทนพฤติกรรมแบบนี้มาตลอดผมรับไม่ได้ ใช่มึงรับไม่ได้เพราะว่ามึงหลอกลวงเงิน เอฟ ซี จนไม่มีใครโอนให้มึงแล้วเขารู้แสงหมดแล้วมึงก็เลยอยู่ไม่ได้ตอนนี้กำลังจะไปหลอกลวงเงิน เอฟ ซี ฝั่งอีกาดำ หรือฝั่งอีสำลี แม่แม่ฝั่งอีสำลีอะถ้าโง่ก็โอนไปตัวอย่างที่ดีในเพจชลวันเขาลงให้เห็นเงินแต่ละคน ที่ไปขอเขามาหลักแสนหลักหมื่น และที่ไปฉ้อโกงเขามาหลักแสนหลักหมื่นหลักล้าน รวมๆมาสามล้านฝ่า จริงอันนี้จริงไม่จริงผมไม่รู้แต่ถ้ามึงเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยความความจริงมันจะปรากฏให้เห็นเอง นะไอ้ประกอบ ออกมานั่งพูดคำพูดดูดีเรียบเรียงคำพูดสวยหรูแต่การกระทำแม่งหมาหมาหมา คำพูดสวยหรูครับการทำหมาหมาครับ คำพูดดูดีครับหลักการในการพูดดูดีครับใครหลงคารมนี่ ต้องเป็นการโอนอีกตอนนี้นะครับผมได้ข่าวว่ามี เอฟ ซี ฝั่งสามลีนี่รู้สึกว่าจะมีการเสียเงินให้กับไอ้ปลาไอ้ไอ้แว่นเนี่ยนะครับไอ้แว่นนี่แล้วนะครับในทางเรื่องนี้ นะครับ อันนี้ผมออกพูดไม่ได้ที่ไม่ใช่ว่าลุงช่างป้าเป็นผักไฟเขียวให้ผมนะไม่เกี่ยวนี่เป็นช่อง YouTube ของกู นะไอแว่นกูสามารถพูด กูสามารถวิเคราะห์กูสามารถ คิดได้ตัวของกูเองได้ ไม่มีใครมาเขียนบทให้แต่ชาแนล เรื่องการที่กูพูดวันนี้ ไม่เกี่ยว ว่าเขาไฟเขียวหรือไฟแดง กูหมั่นไส้มึงส่วนตัว ที่มึงไปหลอกเงินแม่แม่กี่คน เป็นความหมั่นไส้ <coughs> ส่วนตัวล้วนๆ มึงจำกูไว้นะแว่น ในวันที่มึงถูกจับในวันที่มึงถูกคุมตัวเนี่ย มึงจะเห็นทีมงานมึงเห็นกูเป็นคนแรก ไม่เคยลืมครับ มึงหนีได้มึงหนีไปมึงหลบได้มึงหลบไป ทุกวันนี้ต้องอยู่แบบหลบหลบซ่อนๆใส่หมวกใส่แว่นไปไหนต้องใส่เสื้อแขนยาว ต้องอยู่แต่ในบ้านจะกินอะไรก็สั่งแก๊ปสั่งแก๊ปเอามึงคิดว่าชีวิตแบบนี้ มึงจะอยู่แบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนมึงลองคิดเอา นะไอ้แว่น นะครับ แล้วเงินที่บริจาคเข้าไปทำบุญถึงพอตอหรือในการที่ลุงช่างแป้งผัก ผมประกาศตรงนี้ครับเป็นเงินของแม่แม่ เอฟ ซี ครับไม่ได้เงินมันนะครับแล้วเงินที่สั่งสินค้านะครับ เงินที่สั่งสินค้าไม่ได้เงินของไอ้แว่นนะครับเป็นเงินของ เอฟ ซี ที่โอนให้มันให้มันสั่งมาทำกิจกรรมไม่ได้เงินของมัน และเงินที่ทำเสื้อของมันก็ไม่ใช่เงินของมันครับเป็นเงินที่ แม่แม่โอนให้มึง เอามาตอบจริงหรือไม่ อย่าต้องให้เพจต้องขุดอีก นะ ฝากถึงทุกๆท่านครับเงินที่สั่งสินค้าของบริษัทมันโอมไม่ได้เงินของมันครับ มีแม่แม่ทักมาบอกหลังบ้าน และเงินที่ทำบุญนะครับเขาอยากให้มันเนี่ย เอฟ ซี ให้โอกาสมันให้มันโอนเงินให้มันให้มันโอนเข้าไปให้พี่ ร้อยอ่า ส่วนหนึ่ง แล้วก็อ้างเป็นเงินมันเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันเชื่อมความสัมพันธ์ไปทางนู้น ทางศูนย์หนึ่ง มี เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับวสก พยายาม เชื่อม ความสัมพันธ์ระหว่าง ไอ้แว่นกับ ศูนย์หนึ่ง โดยการที่ สั่ง หรือโอนตัง ไปทาง ศูนย์หนึ่งหรือโอนตังเข้าไปที่วัด ในการทำบุญต่างๆมาจากวสกครับวสก ที่เป็นคนที่จะพาอันนี้เข้าไป ใกล้ชิด ลุงช่าง แต่ถูกสกัด ถูกสกัดก่อนครับ โดยป่าช่าง กับนางหมาสกัดก่อนครับมันเลยแค้นครับ แล้วก็ถูกเพจแฉพฤติกรรม มันก็เลยเข้าไม่ถึงตัวลองคิดดูครับถ้าคนอัปปีจันไรแบบนี้เข้าถึงตัวลุงช่างป้าเป็นพักขึ้นมา ความชิบหายจะเกิดขึ้นครับ เอฟ ซี จะต้องโอนตังให้นี้อีกละละเลนานาดเลย นี่คือแผนการของไอ้แว่นที่พยายามจะก้าวก้าวใกล้ชิด ลุงช่างป้าแผงผักในช่วงที่ผมออกหมายใหม่ไอ้เฮี้ยนี่ตัวแรกที่เล่นผม อัปปีจังไรตัวนี้ตัวแรกครับที่เล่นผมแซะผม เพราะอะไรครับเพราะมันอยากจะเข้าไปอยู่ใกล้ชิด โดยผ่าน เอฟ ซี คนหนึ่งผู้หญิงบวสก ผ่านไปหาศูนย์หนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปตรงนั้น นิทานนะครับ แต่ก็ต้องถูกสกัดด้วยป่าและหลายๆคนที่สกัดมันอยู่โชคดีครับที่สกัดมันอยู่ ถ้าสกัดไม่อยู่ครับมันเข้าไปกอบโกยเข้าไปกลเข้าไปโกงเงิน เอฟ ซี เข้าไปอะไรมากมาย นะครับ มากมายครับ มากมายเลย โชคดีมากครับที่ถูกสกัดออกไปก่อน จนวันนี้ครับไม่เป็นไปตามแผนมัน มันก็ออกมาฟาดงวงฟาดงา มึงเป็นใครอ่ะลุงช่างต้องพูดถึง ลุงช่างต้องเซฟพวกมึง เป็นใครลำพังงานเขาก็เยอะพอแล้วคดีเขาก็เยอะพอแล้ว เขาต้องพูด save พวกมึงเหรอ ลุงช่างต้องมาสั่งห้ามชาละวันไม่ให้โพสต์แฉมึงเหรอ ปกป้องมึงเหรอมึงบอกว่าลุงช่างบ้านผักไม่เคยปกป้องยูทูบเบอร์อยู่ใกล้ตัว คนอย่างมึงควรปกป้องเหรอแล้วมึงอยู่ใกล้ตัวเหรอมึงเคยลงพื้นที่เหรอมึงเป็นใครก็ไม่รู้มึงมากับทีมงานใครมึงก็รู้อยู่รู้ดีอยู่ มึงมาทีมงานอีกหน้ากาก คนอย่างมึงนี่สมควรให้ลุงช่างปกป้องมึงเหรอไอ้แว่น ฟังนะแว่น เวลาของมึงอาจจะเหลือตอนนี้มึงอาจจะมีบุญเก่าที่ยังคอยช่วยช่วยค้ำมึงอยู่ ถ้าวันใดมึงดวงตกเมื่อไหร่ มึงถูกจับกลุ่มวันนั้นอะ เป็นวันที่มึงดวงตกวันที่มึงซวย นะโอเคนะ กูเห็นอีสำลีเข้าไปเยอะๆเยอะๆในช่องมึงอยู่ กูเนี่ยก็ไม่อยากจะอะไรกับมึงหรอก ตามพังเห็นมึงดวงคดีอยู่กูก็สงสารมึงแล้ว สงสารบวกสมเพช นะ โอเค ฝากถึงมึงนะนิทานนะ